จริงจังจริงจัง
จริงจังแล้วนะ อะไรแบบไหน
เหี้ยหัวใจแครี่อะ
<laughs> ถามจริง ไม่มีคนฮิวจริงเหรอ
เดี๋ยวด้วยนี่
โอ้ฟาร่าต้องมาแหละด่านนี้
Work together and we'll make it through.
ฟาร่าตัวไหนวะ
ตัวมุมสุดขวาบน
เอาตัวนี้แหละ ไม่มีคนเล่นแทงจริงๆว่ะ เชื่อเลย โอ้ไอตัวนั้นก็ได้เปรียบอยู่นะมุมเนี่ย โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
เว้ยเหี้ย
แตก
เดินมานี่เดินมานี่
โอ้ยแตก โอ้ย แตกโอ้ โหมัน capture ไวยังวะโอ้ยิงฟรีทั้งสองตัว ไม่ถึง
ตายกันหมดเลยเหรอ
หมดเลยเด็ จะแตกจะแตก โอ้โหกอริลล่าแม่ง แรงว่ะ ต้องดันนะเนี่ย ต้องไปล้วงคนหนึ่ง
เฮ้ยแบงค์ฮิวแบงค์ฮิวแบงค์เอา
กูไม่ได้เล่นฮิว ต้องโถมอ่ะต้องโถมไม่มีหุ่นยนต์นะไม่มีหุ่นยนต์นะ โอ้ อ้า โหมันยิงฟรีเลยตรงกลาง
What's the rush?
โห มันค้ำยิงฟรีเลยว่ะ ดันที่โอ้โห60แล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยไหวไหมเพื่อนกำลังไป เออ โอ้แตก โอ้ซ้ายมือ
อุ้ย อัดเต็มหน้าเลย
อุ้ย ดีว่าจะตายเออตายแล้วโอ้โหซ้ายมือ แคปขึ้นแคปขึ้น
มันไม่เหยียบวะ
ซอมบ้าซ้ายมือวะ
That was only a warm-up.
ตึงจัดเลย
โอ้ยเหี้ย
ไปเหยียบก่อนไปเหยียบก่อน เออ
EMP activated.
สวยสวยสวย แตก capture อยู่ capture อยู่ ผมเลยซ้ายมืออ่ะซ้ายมือ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ โอ้ โอ้ซ้ายมือ หน้าหลังเลย กอริลล่ากอริลล่า
แพ้แล้ว
โอ้
Initializing systems.
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ย
ไม่เหนื่อยจังวะ
แล้วไปเล่นยิวไปเหี้ย
มันไม่มีคนแทงเด้
มานี่
กูแทงไง
มา
Let's get started. Got a lot of systems that need hacking.
เพลินอะบอกเลย
ดึงขอดึงสวยๆอะ
ดกเลือดด้วย ดกเลือดด้วยโดนฮิวด้วยไม่ตายหรอก
Flyers, we are cleared for takeoff. Let's lock that airspace down.
อะไรของเอ็กโคเนี่ย
แรงเนี่ยตัวเนี้ย
5, 4, 3, 2, 1. Round 2. Capture the objective. Minor setback, but we can still win this. Topping you up.
คำไว้คำไว้ หิวให้อยู่
มันกระโดดตกไอ้เหี้ยโง่จัด
<laughs> เออคำไว้เลยตรงนู้น capture ให้อยู่ หิวให้อยู่
มาดิเหี้ยมาดิสัตว์
หลังหลังหลังคิวหลัง
กูดันไม่ได้ออกอ่ะไอ้เหี้ย
capture อยู่ capture อยู่ โอ้
กูดันจากบ้านอะไอ้เหี้ย
capture อยู่
Checking in. Let's get you back in the fight.
โอ้โดนจีโดนจีฮิวให้อยู่ คิวลึกว่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ย
โอ้หลังหลังหลัง
ได้ได้ได้
อ้า มันเอากู้มันเอากู้
พวกไส้มันมาพวกไส้มัน
ช่วยช่วยด้วยช่วยด้วย
หิวให้อยู่หิวให้อยู่
อ๋อ
โอ้ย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 เหี้ยเหี้ยเกือบตาย
โอ้ยอยู่คนละฝั่งเลย
ตาย
หิวให้อยู่หิวให้อยู่ หิวให้อยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้าว เอาตกเฉยไอวิว คำไว้คำไว้คำไว้
อย่าให้มันยืดอย่าให้มันยืดอย่าให้มันยืด
คำไว้มันมาแล้วมันมาแล้วรีบมา
ไปไปไป
พี่แบงค์ไม่เห็นอะไรใช่ไหม ไม่เห็นใช่ไหมไม่เห็น
ฮะ ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นช็อตเมื่อกี้ใช่ไหม
เอ็งตกตายทำไมพี่ยังไม่เห็น
เอ้ยไม่เห็นไม่เห็นดิ
คิวคิวถอยมา หลังหลังหลังคิวหลัง
อืม
ฮิวอยู่ฮิวอยู่
อืม
ฮิวอยู่
อืม
อ้าว
ไปเหี้ย
ฮิวอยู่ฮิวอยู่
มองเข้าแฟนติกูมองเข้าแฟนติไอ้สัตว์แต่กูยังไม่มีหุ่น
หิวหน่อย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 
ฮิวอยู่ฮิวอยู่
การโหดจัดไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันแคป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 
เดี๋ยวค้ำให้เดี๋ยวค้ำให้
เหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไร
ลงไปลงไป โอ้ อุ้ยลิงมาลิงมาหลัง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 ไอวิวหลัง ไอวิวหลัง อ้าว อ้าว อ้าว
โอ้ฮิวฮิวกูหน่อย
อยู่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  เอ
เออสวย
อ
easy อ่ะเกมเนี้ย easy เลยอ่ะเหี้ย
เสมอว่ะ
นี่ค้ำขนาดนี้ก็ต้องค้ำแบบนี้ดิวะ
เออ สรุป
โคตรนรกฮิวสองตัว
กูต้องซับใช่ไหม
นะ แบบ
แทงคู่แทงนรกอ่ะ
ให้ ให้เมอร์ซี่ฮิวแล้วแบบกดฮิวไปด้วยเฮียโคตรนรกอะไม่ตายหรอก
โหด่านนี้ ยากอยู่วะนี่
ถ้าไม่เดินตก
พี่เห็นนะ
ไม่เห็นเมื่อกี้ไม่ใช่ทีมมันเด็กเมื่อกี้
เห็น ถอยอยู่ดีๆตกแมปเฉย
สะดุดมันสะดุด เฮีย
อะไรวะไอ้นี้ทิวลิงมันจะเล่นซับเหรอ
รอบรอบ
แคปแคปไว้แคปไว้ เออสวยใครอยู่ข้างบนค้ำไว้
แบงค์ฮิวแบงค์ฮิวแบงค์ฮิว
ฮิวอยู่ฮิวอยู่
เจ็บเจ็บไอ้เหี้ยเจ็บจัดเจ็บจัด
cap อยู่ cap อยู่ capture อยู่
ถอยก่อนถอยถอย
ไปฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อย
ฮิวอยู่ฮิวอยู่
เฮ้ยฮิวฮิวฮิว
เอา ฮิวอยู่ฮิวอยู่
เออไม่ตายเว้ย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 
สวยสวย
ยันบ้านไอ้เหี้ย
เฮ้ยหลัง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  เออค้ำไว้ค้ำไว้เดี๋ยวฮิวเพื่อนอยู่ฮิวเพื่อนอยู่
แบงค์ฮิวแบงค์ฮิวแบงค์ฮิว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฮิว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 
โอ้ย โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยฮิวหน่อย
อ้าฮิวอยู่ฮิวอยู่
ฮิวใครฮิวใคร
ฮิวอยู่ฮิวอยู่ ฮีโร่เดี๋ยวได้แล้วบวกแล้วบวกเลยบวกเลย
เออ
ฮิวอยู่ฮิวอยู่
เฮ้ยมัน
มันอันตีคิวออก
นี่อ่ะแม่
สวยครับถอยมาถอยมาถอยมา
วาร์ปไปไหนของมัน
โอ้ฟาร่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันจะเอาซอมบ้ามาล้วงแน่เลย
เออ แต่มันเข้าไม่ได้หรอกตอนนี้
ค้ำมาเลยค้ำมาเลย ค้ำไว้ค้ำไว้ ฮิวอยู่ฮิวอยู่
เฮ้ยมันเอาแทงมา
ลึกลึกลึกคิวลึกคิวลึก มันโถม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  โอ้หลังหลังหลังซอมบ้าหลังนั่นไง
วีว่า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 
อ้า โอ้
Making a full recovery.
ถอยก่อนนะค้ำได้ไหมกำลังไป โอ้โคตรไกลเลยว่ะ กำลังวิ่งไปครับ
วีว่าจะตาย
ถอยก่อนถอยก่อน
ไหว
ทันไหมเนี่ย อ้า
Angel at your shoulder.
ได้มีอันติด้วย
I will not let you fall.
อยากมาก็มาไอ้สัตว์
easy อ่ะ
ซอมบ้ามาซอมบ้ามา
นะ แบเรีย
เฮ้ยมันเอามันเอามันเอา
หน่อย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 
ฮิว อ้าวมันเอากู เดี๋ยวชุบให้ โอ้ เอาชุบไม่ได้อ้าโดนยิงโอ้
ไอ้เหี้ยอย่าบอกว่าเราตายหมด
เฮ้ย
เย้
เอ
ชนะแล
อ้
ว
ว้าว บอกเลย ไม่มีวันตาย
Play of the game.
ไม่ได้ตอนไหนวะ
โอเค โอ้ โคตรฟรี
โห
โอ้ โคตรฟรี
เหี้ย เอาว่ะ
17แล้ว
นอนกันเถอะ
บ๊ายบายเจอกัน
เออพรุ่งนี้เจอกัน
เจอกัน
ตอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์อึบอึบ
พรุ่งนี้
บ๊ายบาย
มันดีทุกคน
บ๊ายบาย
จุ๊บมั่วเด็ด
ฮิวฮิว
มา
จำไว้กูเก่งสุดไป
มึงยอมเหรอคิวมึงยอมเหรอ
ไหนมึง กระจอกอ่ะมึงกระจอกอ่ะ
โอ้หนึ่งหนึ่งเลยดีกว่า
มึงกระจอกอ่ะ แล้วนี่อยู่ได้อีกก็ไอ้
มึงไม่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเลยไปหนึ่งหนึ่งเลยเนี่ยสร้างเกมหนึ่งหนึ่งเลยไป
วันหลังแล้วกัน เฮ้ยวันหลังวันหลัง
เออ